สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจแล้วก็ช่องเล็กๆของเรากับ LSW แฟนผีครับ เพจของเด็กผีสายอวยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงประเด็นที่มันกำลังร้อน ระอุอยู่ณตอนนี้นะครับผมก็คือประเด็นของ ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับ มันมีข่าวที่ต่อเนื่องมา 2-3 วันได้แล้วมั้งที่ผมไม่ได้อัดคลิปเลยนะครับ ก็คือ ทีมแตก ห้องแต่งตัวมีปัญหาจริงหรือเปล่านะครับ ในความคิดของผมแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ รบกวนนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับ เพจแล้วก็ช่องเล็กๆของเราให้ด้วยนะครับ LSW แฟนผีครับ ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะคำว่าทีมแตก มันเป็นยังไง ถ้าฟังจากข่าวตอนนี้ผมว่ามันยังไม่เท่าไหร่อ่ะ คือในกรณีที่ทีมมันแตกหรือว่าห้องแต่งตัวมันมีปัญหาจริงๆนะครับสำหรับผมแล้ว มันคือเหมือนกับยุคที่ โรนัลโดมาใหม่ๆจำได้ไหม ที่ พี่ม้านะครับมีปัญหากับโรนัลโด นะครับ แล้ว ท่านเซอร์ก็ ขายพี่ม้าออก นั่นคือทีมแตกครับนั่นคือห้องแต่งตัวมีปัญหาคือเคลียร์กันไม่ได้ เคลียร์กันไม่ลงตัว ต้องมีคนใดคนหนึ่งนะครับออกไป หรือในยุคที่ เซอร์อเล็กเตะรองเท้าใส่คิ้วของเดวิดแบ็คแฮม นั่นคือทีมแตกครับ นั่นคือทีมแตก ก็คือแตกจริงก็คือเซอร์อเล็กโมโหเลยอะ แม้จะเป็นนักเตะที่ เป็นสตาร์ของทีมหรือว่าอะไรก็ช่าง เซอร์อเล็กสามารถจัดการได้ถ้าเกิดว่าห้องแต่งตัวมันมีปัญหา หรือมีอีกเคสหนึ่งที่ ใครนะอ๋อปอป็อกบา มีปัญหากับโซเซ่มูรินโญ่ ตอนนั้นก็ จามูก็เป็นคนที่ถอยออกไปนะครับเป็นคนที่ออกไปไม่ใช่ปอป็อกบาออกไป นั่นคือกรณีที่ผมคิดว่ามันมีปัญหาหรือห้องแต่งตัวมีปัญหาคือมีคนใดคนหนึ่ง ออกไป แต่เมื่อในยุคของราฟ รังนิกนะครับคำว่าทีมแตกณตอนนี้ มันมีข่าวนะครับมันมีข่าวว่านักเตะสำรองหรือว่านักเตะที่ไม่ได้รับโอกาสนะครับลงสนามเป็นตัวจริง หลายคนนะครับไม่พอใจกับแผนการหรืออยากจะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้นะครับ ถ้าความคิดของผมนะช่วงนี้มันเป็นเรื่องปกติครับ สำหรับนักเตะสำรองเอาง่ายๆถ้าเกิดคุณเป็นนักฟุตบอลแล้วคุณนั่งสำรองอยู่ตลอดเวลา ไม่มีโอกาสเป็นตัวจริงเลย มันมีความคิดที่จะย้ายออกอยู่แล้วมันมีความคิดที่จะย้ายทีมไปหา ทีมใหม่ที่ให้โอกาสคุณอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆปกติจริงๆนะครับที่นักเตะสำรองหลายคนที่เขาคิดว่าเฮ้ยเขาควรจะได้เล่นเป็นตัวจริงนะเขาอยากจะไปเล่นให้กับทีมทีมอื่นเพราะอะไรเพราะว่า ปีนี้นะครับผมปลายปีนี้มันจะมีฟุตบอลโลก 2022 นะครับ นักเตะทุกคนอยากจะไปเตะบอลโลกครับนักเตะทุกคนอยากไปรับใช้ทีมชาติแต่เมื่อเขาได้นั่งเป็นตัวสำรองแล้วเขาไม่ได้ลงเป็นผู้เล่นตัวจริง เขามีความคิดที่จะย้ายออกอยู่แล้วนะครับ ผมเลยเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติอะ แต่มันมีไม่รู้ดิข่าวมันมาต่อเนื่อง 2-3 วันว่าทีมแตกนู่นนี่นั่น สำหรับผมคิดว่าณตอนนี้มันยังไม่แตก แต่ว่าถามว่ามันมีปัญหาว่าผู้เล่นสำรองอยากจะย้ายออกจริงไหมอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงแน่ๆเพราะว่าถ้าเกิดคุณนั่งเป็นสำรองแล้วปลายปีนี้มันมีบอลโลกแล้วถ้าเกิดคุณอยากไปบอลโลกอ่ะ คุณก็ต้องอยากลงเล่นให้มากที่สุดคุณต้องอยากย้ายทีมอ่ะ แต่ว่าคิดดีๆนะครับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าคุณย้ายไปทีมอื่นณตอนนี้คุณจะได้นั่งคุณจะได้เล่นเป็น11ผู้เล่นตัวจริงหรือเปล่า ถ้าคุณย้ายไปแล้วคุณนั่งเป็นสำรองคุณมีค่าเท่าเดิมครับเหมือนกับ drop ตัวเองลงไปทีมที่ต่ำกว่านี้ เพราะฉะนั้นคุณนั่งอยู่ตรงเนี้ยคุณนั่งเป็นตัวสำรองอยู่ตรงเนี้ยมันมีประโยชน์มากกว่า แต่มีนักเตะบางคนนะมีผู้สื่อข่าวต่างประเทศนะครับบางคนก็บอกว่า ตอนนี้มันแยกเป็น3ก๊ก4เหล่าอะไรก็ไม่รู้นะครับมีทีมโปรตุเกสใช่ไหมทีมอังกฤษทีม ฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้นะครับ มันแบ่งได้เหรอ สำหรับตัวผมนะก็คือถ้าเกิดว่า คือในทีมทีมหนึ่งอ่ะมันมีหลายเชื้อชาติการที่นักเตะนะครับผม พูดคุยกันหรือนั่งกินข้าวกันเป็นกลุ่มเป็นประเทศเป็นเชื้อชาติเป็นอะไรก็ช่างที่เขาสามารถคุยกันรู้เรื่องอ่ะ แล้วมันมีนักเตะอีกกลุ่มหนึ่งที่ สมมุติว่ามันมีนักเตะสามกลุ่มเชื้อชาติแล้วกัน เชื้อชาติเนี้ยทานอาหารแบบนี้เชื้อชาติเนี้ยทานอาหารแบบนี้เชื้อชาตินี้ทานอาหารแบบนี้ ถ้าเกิดจับพวกเขามานั่งกินข้าวร่วมกัน ประเพณีการกินอาหารประเพณีการทานอาหารมันไม่เหมือนกันแน่นอนเขานั่งกินข้าวด้วยกัน ไม่สะดวกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เฮ้ยการนั่งกินข้าวหรือการจับกลุ่มคุยกัน อะไรแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องปกติที่ เขาอาจจะยังปรับตัวในเรื่องของวัฒนธรรมการใช้ชีวิตวัฒนธรรมการกินอาหารไม่เหมือนกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นประเด็นดราม่านะครับที่ 2-3 วันที่ผ่านมาที่บอกว่าทีมแตก มีการแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่า นักเตะตัวสำรองอยากย้ายทีม ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติที่นักข่าวต่างประเทศเอามาปั่น ให้มันได้ข่าวมากกว่า ขายข่าวแมนยูยังไงก็ได้ขายครับ ในเมื่อตอนนี้ฟอร์มทีมมันไม่ดีทีมมันมีปัญหา คุณขายข่าวยังไงก็ได้ถูกป่ะ แต่ว่าถ้ามามองคิดดีๆแล้ว คิดไปคิดมาเฮ้ย มันก็เรื่องปกตินี่หว่า <laughs> สำหรับผมก็คือประเด็นดราม่าทั้งหมดก็คือมันเป็นเรื่องปกติแล้วกันนะครับผมไม่เห็นว่ามันจะมีดราม่าตรงไหน ส่วนฟอร์มในสนามก็ ปรับปรุงต่อไปนะครับสำหรับราฟ รังนิกนะครับ มันมีทั้งสิ่งดีและไม่ดีที่ผมพูดไปแล้วนะครับในหลังเกมนะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูกันได้ที่เพจแล้วก็ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผี นะครับ ใครที่ฟังจนจบแล้วก็ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูคลิปของเราให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย